สวัสดีค่ะ เรามาพิชิต วัดถ้ำพระผาป่องกันจ้านะคะ
ภูผาป่อง
ไม่ที่เขียนเขาขึ้นมานะวัดถ้ำพระผาป่อง
อ๋อ
แต่ว่ามันเออใช่เรียกได้หลายแบบนะคะ
พระผาป่อง
เราจะขึ้นไป เพื่อตัวของเราเอง ได้รับอนุญาตจาก พระอาจารย์แล้วนะคะ เออ ฝากช่องน้องนัทบ่าวนัทสารคามด้วยนะคะ กดติดตามช่องนะคะลาดแดด Official นะคะนับหนึ่งถึงล้าน subscribe ไปด้วยกันนะคะ เรามาเกือบถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ มาถ่ายให้ครับ เรามาถึงครึ่งทางแล้ว เหนื่อยไหมครับ
ดูครับ
สู้ครับเดี๋ยวของน้องนัทเริ่มใหม่นะของน้องนัทเริ่มใหม่ครับ action อุ้ย
ใหม่อะไรครับ
ไม่เมื่อกี้มันหลายนาทีเกินไปเริ่มใหม่คือสวัสดีครับมาอ่าหนึ่ง สองสาม
สวัสดีครับผม บ่าวนัทสารคามครับ
ครับผม
เมื่อยครับครับเมื่อยเมื่อย
เปลี่ยนคือเมื่อย
เมื่อยอีหลีครับเมื่อยอีหลี
เมื่อยเฮ็ดอีหยัง
คักกูเขาพนมรุ้งอีกพี่น้อง
แม่นบอ
คักกูเขายังว่าอยู่ลพบุรีไปขึ้นไหม
ใช่ไหม
เขายังจันจันนี่แหละ
อันนี้ครั้งแรกปะครับ
โอ้หลายครั้งนะครับขึ้นเขา
ที่นี่
หลายครั้งแต่ที่นี่ครั้งแรกครับผมที่มุกดาหาร
ครั้งแรกไหม ที่มุกดาหารวัดถ้ำพระผาป่องค่ะ
ถ้ำพระผาป่องครับ มาครับเราจะไปถึงจุดหมายให้ได้ครับ
ฝากช่องบ่าวนาสารคามด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผม
ครับผม
โตเดบิร์ตครับเล่าไทยเขมร
แล้วก็น้องก็ stop ไปก่อนอย่าเพิ่งออกนะ stop ไปก่อนนะ stop ไม่ใช่อันนั้นมันออกแล้วต้นโอ้ย
ไปต่อนี่เลยครับ
ดี
อันนี้มันคือ น้องๆนะคะเขาคิชฌกูฏนะคะ เอฟ ซี ข้างหลังก็ป่า นะคะแต่น้อง
หนูบ่รู้ว่าจะคันบันไดได้จ้า ในการที่จะขึ้นมาที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหนูก็ขออนุญาตเทวดาด้วยนะคะ เราก็จะเดินขึ้นไปให้ ถึงจุดหมายของเรา เช้าเมื่อก็ได้
ทำเมื่อยกันก็ได้ เคพี่
ฮะ
รู้สึกยังไง
รู้สึกว่ามีพลัง
มีพลังงานบางอย่าง
มีพลังงานบางอย่าง
หมวกก็ไม่เอามากันสักคน
อืม
เก่งมาก
ลุย
ลุยกัน นี่สิ มานั่งพักก่อนเด้อ เหนื่อยเด้อ เหนื่อยเด้อ
ก้าวทีละก้าวก้าวนั้นจะมั่นคง
ใช่
ร้องเพลงสิ
ร้อง <laughs> ร้องเพลงหน่อยดิ
อ๋อมันเหี่ยเต็มตัวนี่
โอ้ย เหลือเต็มตัวร้องเพลงไม่ไหวแล้ว
เราจะทำตามสัญญ
บอบอบอเอาเพลงนี้
โอ้หนักมงเลยวะ
เออนัดมันทำไมบ่เมื่อยวะ
เมื่อยอยู่นะครับ
แต่มันมีความอดทนเนี่ย โอ้ยนั่งก่อนเด้
คิดว่าเดินจงกรม
เออคิดจะว่าเดินจงกรมเลยสินั่งก่อนเด้ โอ้ย
ไม่ที่อยู่ซ้ายมือ
นู่นกล้องเจ้าหน่อยเด้
เออใช่
มาดำดอกขึ้นไปทุกคนน่าจะขาวแล้วก็สว่าง
นัดเคยไปแล้วเหรอ
แต่เขาที่จะกูดอ่ะ
เคยไปดิ
จะมันมันจะชันกว่านี้เนาะนัดเนาะ
ครับ
แล้วทางก็ลำบากหลวงพ่อเขียนที่นัดขึ้นไปตอนหลวง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ซ้าย ซ้ายย่ามหนอ ขวา
ถึงศาลาที่สองแล้วนะคะ มาศาลาที่สองแล้ว มามามา อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
นี่นะ อันนี้มันลงครัว
เหนื่อยไหมเจ๊ เราจะไปเจดีย์ไปไหน
ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นน่ะมางานแห่พระทีอ่ะคนมันเยอะเด้
อ๋อ แห่ขึ้นมาที่นี่เลยเหรอ
ค่อย เออ ค่อยมันก็เบียดเบียดกันขึ้นมาใช่ไหมมันก็ค่อยๆเดินไงเหมือนเหมือนมดเดินอ่ะ มันก็ไม่รู้ไง ตอนนี้เดินนี้ก็ตาย
ว้า เป็นร่างขึ้นแล้วพ่อ
เห็นทางขึ้นแล้ว
ไม่ละได้ครึ่งทางแล้วแหละ
ไหนเจดีย์ไปไหน
ทางซ้าย
ไป
โอ้ลมเย็นเลย
เดี๋ยวดิ
สูงมันหนาวดิ <laughs> ฮอดไว้พอดีครับ
ไปกลับง่าย
อันนี้ถอดเสื้อย่าง
ไม่เดี๋ยวก็ได้ แล้วก็ถึงยัง นี่นะคะบรรยากาศดีมากเลยนะคะ